คลิปนี้นะครับก็ เรามาจูนกล่องนะครับ Cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยใช้กล่อง เอ พี ไอ ตอนนี้เราก็จูนแล้วครับ อันนี้เป็นโหมดแรกนะครับ โหมดที่ยัง ไม่ได้จูนแต่มีการปลดรอบแล้วก็เปอร์เซ็นต์ตอบสนองคันเร่งที่เร็วขึ้น อันนี้ โหมดหนึ่งนะครับ ต่อมา เอ้ย โอเค ต่อมาโหมดสองนะ โหมดสองความแตกต่างก็คือเรื่องรอบจะลดลง นะครับ อันนี้เราจูน จูนไว้ อ่า เริ่มนิ่งขึ้น นะ อันนี้คือมันนิ่งเนี้ย เดินนิ่งดี อืม
นิ่งกว่า
นิ่งกว่านะรู้สึกว่ารถมันพอกว่า
อันผมว่าผมขับโหมดนี้ดีกว่ามั้ง
เออ รู้สึกว่ารถมันต้อง มันพอดีกว่านะ
ครับ
อันนั้นมันรู้สึกมันจะซ่า มันจะเร่งไปหน่อยนะ โหมดนั้นนะ
นิ่งกว่าเยอะนะ
นิ่งกว่าไหม
นิ่งกว่าเยอะ
เออ เดี๋ยวนะ ต่อนะครับ อันนี้โหมดสอง อืม เนี่ยรอบไปไหม
มันแตกไปเยอะด้วย
อืม
เสียงมันแตกเออ
อ่า อันนี้ก็เป็นกล่องเดิมนะครับ กล่องเดิมเลย อันนี้ก็เทสให้ดูก่อนนะ ของเดิมมันประมาณนี้นะ เนี่ย
ไม่ถึงละไม่ถึงหมื่นสอง
ไม่ถึงหมื่นสองเลย คนละเรื่องเลยนะ
ครับ
ต่างกัน อืม แล้วมันเดินไม่ค่อย ดีด้วย อืม อันนี้ก็ ก็กล่องเดิมนะ